สวัสดีค่ะ Topsibian บนพื้นที่กว่า 500 ล้านตารางกิโลเมตรบนโลกใบนี้ ยังมีอะไรมากมาย รอให้มนุษย์เราค้นหา แม้หลายแห่งจะเปิดให้เข้าชม แต่ก็มีอีกหลายที่ที่ห้ามเข้าไปโดยเด็ดขาด เพราะมันอันตรายมาก ถึงขนาดสามารถดับลมหายใจเราได้เลย ดังนั้นหากเจอสถานที่ดังต่อไปนี้ ห้ามเข้าไปเด็ดขาด เดี๋ยวจะหาว่าเราไม่เตือน ชายฝั่งโครงกระดูก แค่ชื่อสถานที่ไม่น่าเข้าใกล้แล้วกับชายฝั่งโครงกระดูกสุดหลอน มี location อยู่บริเวณริมฝั่ง ชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติก ส่วนชื่อที่เรียกกันนั้นได้มาจากจอห์นเฮนรี่มาร์ชที่เข้าไปเขียนเล่าถึงความโหดร้ายของสถานที่ตอนมาติดอยู่ที่นี่หลังจากเรืออับปาง โดยเล่าว่าบริเวณนี้เต็มไปด้วยหมอกหนาทึบคลื่นทะเลรุนแรง พายุและกระแสน้ำที่ยากจะคาดเดา แม้จะรอดมาได้หวุดหวิดแต่ความสวยก็ยังไม่จบ เพราะสภาพอากาศที่นั่นแห้งแล้งแบบทะเลทราย ไม่มีน้ำและอาหารทำเอานักเดินเรือในอดีตที่ผ่านมาแถวนี้แทบจะเอาชีวิตไม่รอด นอกจากนี้ที่นี่ยังเต็มไปด้วยพวกโจรและแก๊งนักโจรกรรมสุดโหดอีกมากมาย สภาพแวดล้อมโหดไม่พอ ยังต้องมากลัวว่าจะโดนปล้นอีก ใครกล้าไปก็เชิญตามอัธยาศัยเลย แอ่งดานาคิน ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่ดาวเคราะห์ดวงไหนหรอกนะคะ แต่เป็นแอ่งดานาคิน อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของเอธิโอเปียค่ะ เห็นสวยสดงดงามแบบนี้แฝงความอันตรายเอาไว้เพียบ เนื่องจากแอ่งนี้อยู่บนขอบแผ่นทวีปที่มีความตื่นตัวสูง จึงรวมทุกสิ่งที่สร้างความพินาศให้มนุษย์มากมาย ทั้งภูเขาไฟ แอ่งลาวาไอระเหยของกำมะถัน และทะเลสาบพิษที่มีกรดซัลฟิวริกเป็นส่วนผสม ยังไม่พอนะ พื้นที่แถวนี้ยังแห้งและทุรกันดารด้วยความที่มันอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลเป็น100 เมตร แหล่งน้ำเลยเข้าถึงได้ยาก นอกจากนี้อุณหภูมิของที่นี่ยังสูงมาก ว่ากันว่าเคยแตะเพดานสูงสุดถึง 55 องศาเซลเซียส จึงทำให้บริเวณดังกล่าวมีแต่เกล็ดเกลือหลากสีเต็มไปหมด เอาเป็นว่าถึงจะสวยโดนใจแค่ไหน ถ้ายังรักชีวิตอยู่หลีกเลี่ยงได้ก็ดีนะคะ ภูเขาไฟซีนาบุง และคนคงรู้กันดีว่าอินโดนีเซียเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยภูเขาไฟที่ยังไม่สงบ พร้อมปะทุได้ตลอดเวลา หนึ่งในนั้นคือภูเขาไฟซีนาบุงบนเกาะสุมาตรา ซึ่งตอนแรกมันก็สงบไปแล้วหลายศตวรรษ ถึงขนาดมีผู้คนเข้าไปตั้งถิ่นฐานเป็นเรื่องเป็นราว และหวังใจว่าจะไม่เกิดการปะทุขึ้นอีก แต่ขึ้นชื่อว่าธรรมชาตินั้นไม่มีอะไรแน่นอนและหวังใจได้ เพราะจู่ๆก็ปะทุขึ้นมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยในปี 2010 โดยพ่นเอาก๊าซและเถ้าถ่านลอยสูงขึ้นไปในชั้นบรรยากาศกว่า 1.5 กิโลเมตร และลาวาได้ไหลทะลักออกมาจากปากปล่องภูเขาไฟทำให้ประชาชนหลายพันคนที่อยู่ในบริเวณนั้นต้องอพยพออกจากพื้นที่ ไร้ที่อยู่อาศัยและที่ทำกินไปพักใหญ่ หลังจากนั้นก็เกิดการปะทุอีกหลายครั้ง และล่าสุดเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม ปี 2020 นี่เอง อันตรายขนาดนี้อย่าว่าแต่เข้าไปอยู่เลย แค่เข้าใกล้ก็ไม่กล้าแล้วค่ะ ยอดเขาวอชิงตัน หลังจากเราได้รู้จักอันตรายของภูเขาไฟแล้ว เรามาทำความรู้จักภูเขาน้ำแข็งกันบ้างดีกว่า โดยบนสุดของภูเขาไวท์ในนิวแฮมเชียร์มียอดเขาที่ทั้งสูงและปกคลุมไปด้วยหิมะอย่างหนา ชื่อว่าวอชิงตัน ซึ่งเป็นสถานที่หนาวเย็นและลมแรงติดอันดับโลกอยู่ด้วย ว่ากันว่าที่นั่นมีอุณหภูมิติดลบ 40 องศาเซลเซียส และเกิดพายุหิมะอย่างต่อเนื่อง ทีมสำรวจยอดเขาวอชิงตันได้รายงานว่าสภาพอากาศในพื้นที่นี้เมื่อรวมกับความเร็วกระแสลมเฉลี่ยกว่า 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะทำให้อุณหภูมิร่างกายลดลงอย่างรวดเร็ว เหมือนกับกำลังอยู่บนยอดเขาเอเวอเรสต์ หรือหากไม่เชื่อ พวกเขายังได้เผยคลิปวิดีโอ ทดสอบการแช่แข็งเสื้อเปียกๆกลางพายุ รวมไปถึงการเทน้ำเดือดกลางยอดเขาให้ดูด้วย เห็นแบบนี้แล้วยังจะมีใครกล้าไปพิสูจน์ความหนาวกันอีกไหม แต่ถ้าเป็นเราแล้วก็ขอผ่านแล้วกันค่ะ เทียวฮูโพ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบกีฬาทางน้ำอย่างการเล่นเซิร์ฟ คงต้องกดไลค์ให้กับเทียวฮูโพกันรัวๆ เพราะที่นี่คือแรง เร็ว และท้ามฤตยูกันสุดๆ โดยมีพิกัดอยู่แถวเกาะตาฮีติทางใต้ของมหาสมุทรแปซิฟิก ฟังดูอาจจะน่าสนุกกันใช่ไหมคะ แต่นี่นะตัวอันตรายชัดๆ เนื่องจากคลื่นที่นี่ยกตัวสูงมากตั้งแต่ 3-7 เมตร หากว่ายน้ำไม่แข็งพอ อาจจะโดนซัดจนจมหายไปในน้ำ นอกจากนี้บริเวณที่เกิดขึ้นยังเป็นแนวปะการังและหินใต้น้ำ หากไม่ระวังตัวพออาจเกิดการกระแทกจนได้รับบาดเจ็บได้เหมือนกัน จากความเสี่ยงขั้นสุดของสภาพแวดล้อมที่นี่ จึงถูกเรียกว่าเป็นสนามสุดหินของเหล่านักโต้คลื่นชิงแชมป์ระดับโลก ซึ่งแน่นอนว่าหลายคนที่ซ้อมแถวนี้ต่างได้รับบาดเจ็บ รวมถึงเสียชีวิตมาแล้วด้วย ขนาดมืออาชีพอย่างพลาด คนธรรมดาอย่างเราเราจะไปเหลืออะไร เพื่อความปลอดภัยขออยู่ใกล้ฝั่งไว้ก่อนก็แล้วกัน อุทยานแห่งชาติมาดีดี ใครคิดจะเข้าป่าหาความสงบ แล้วกำลังวางแผนไปเที่ยวพื้นที่สีเขียว อย่างอุทยานแห่งชาติมาดีดี ในโบลิเวีย อาจจะต้องลองคิดอีกสักรอบ แม้จะเป็นเขตอนุรักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และมีภูมิทัศน์สวยงามตามธรรมชาติก็เถอะ แต่ที่นั่นแฝงความอันตรายเอาไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าดุร้ายที่พร้อมจะงาบคุณเป็นอาหารเย็นได้ทุกเมื่อ แมลงที่นำพาหาไข้เลือดออก ไข้มาลาเรีย ไข้เหลืองมาให้เป็นของขวัญ พืชมีพิษต่างๆ ที่หากเผลอไปแตะหรือหยิบซีซัวเมื่อไร รับรองว่าอาการคันคะเยอะผื่นต่างๆ และอาการเวียนหัวคลื่นไส้ตามมาอีกระลอก อีกสิ่งหนึ่งที่น่ากลัวสุดเลย เห็นจะเป็นปรสิตเขตร้อน หากมีบาดแผลเมื่อไร เตรียมติดเชื้อกันได้เลย แต่ถ้าพูดมาขนาดนี้แล้วยังอยากไปเห็นกันให้ได้แล้วก็ แนะนำให้เข้าไปกับไกด์ผู้เชี่ยวชาญดีกว่า จะได้ปลอดภัยหายห่วง เกาะเฟรเซอร์ ใครต้องการวิตามินจากทะเล หาดทราย และแสงแดดกันอยู่ ถ้าได้เห็นเกาะเฟรเซอร์ คงต้องร้องว้าวอย่างแน่นอน เพราะที่นี่คือเกาะทรายที่ใหญ่ที่สุด และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก เต็มไปด้วยพันธุ์ไม้และสัตว์นานาชนิด ซึ่งก็เหมารวมชนิดที่ดุร้ายโคตรๆเอาไว้ด้วย อย่างเช่นหมาป่าดิงโก้ไงล่ะ มองเผินๆ หน้าตาอาจจะน่ารักเหมือนน้องหมาแถวบ้าน แต่นิสัยไม่ได้เหมือนหน้าตาเลย เพราะธรรมชาติของมันคือการโจมตีใส่สัตว์เลี้ยง อย่างแกะหรือม้ารวมทั้งมนุษย์ และทำลายจนกว่าจะถึงแก่ชีวิต นอกจากนี้บนเกาะยังเป็นที่อยู่ของแมงมุมพิษจำนวนมาก ส่วนในน้ำก็มีแมงกระพรุน ฉลามคอยทำร้ายนักท่องเที่ยวด้วยเช่นกัน ถ้าไม่มีคนท้องถิ่นคอยให้คำแนะนำ อย่าไปเดินเล่นบนเกาะนี้เด็ดขาด เดี๋ยวเจ็บตัวขึ้นมาจะไม่คุ้มเอานะคะ ผาโมเฮอร์ ผาริมทะเลในไอร์แลนด์เป็นหนึ่งในสถานที่ปักหมุดของนักท่องเที่ยวหลายคน รวมถึงเคยเป็นฉากถ่ายทำภาพยนตร์ชื่อดัง เรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วย นั่นก็เพราะมีภูมิทัศน์ธรรมชาติ ซึ่งเป็นแหล่งรวมพันธุ์พืชและนกมากถึง 20 ชนิดให้ชม ยิ่งมารวมเข้ากับภาพมหาสมุทรกว้างขวาง สุดลูกหูลูกตาบนผา และโขดหินที่มีอายุมากกว่า 300 ล้านปี ไม่ว่าใครก็อยากเข้าไปสัมผัสกันสักครั้ง แต่ท่ามกลางความสวยจับตาได้พ่วงความอันตรายเอาไว้ มองเผินๆอาจจะไม่มีอะไร หากสังเกตดีๆ จะพบว่าที่นั่นไม่มีรั้วกั้นเลย เผลอเมื่อไรได้โบกมือลากันเมื่อนั้น และได้ข่าวว่ามีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุจำนวนมากในแต่ละปีด้วยนะ เอาเป็นว่าเที่ยวให้สนุกและใส่ใจเรื่องความปลอดภัยจะดีที่สุด เกาะบิกินีอะทอล อีกหนึ่งสถานที่ที่สวยแต่อันตรายสุดๆ คงต้องยกให้บิกินีอะทอล บริเวณหมู่เกาะมาเชล ซึ่งจะถูกบรรจุรายชื่อเป็นหนึ่งในมรดกโลก แต่ดันถูกมองว่าเป็นดินแดนที่ไม่ควรเข้าใกล้ นั่นก็เพราะว่าที่นี่มีแต่สารกัมมันตภาพรังสีเต็มไปหมด โดยในระหว่างปี 1946 ถึง 1958 หมู่เกาะแห่งนี้เคยถูกใช้เป็นที่ทดลองอาวุธนิวเคลียร์ยาวนานถึง 12 ปี ทำให้มีสารพิษตกค้างอยู่จำนวนมาก ผู้คนที่เคยอาศัยอยู่ถูกบังคับให้ย้ายถิ่นฐาน ปัจจุบันเหลืออยู่เพียงไม่กี่หลัง นอกจากนี้สภาพแวดล้อมและสิ่งมีชีวิตสปีชีส์ต่างๆ ยังคงปนเปื้อนอยู่ ถึงขนาดทางรัฐบาลออกมาห้ามไม่ให้เล่นน้ำหรือรับประทานอาหารบนเกาะ เนื่องจากมันอาจก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้ในภายหลัง มานาอุส บางคนอาจจะงงว่าที่นี่คือที่ไหน มานาอุสเป็นเมืองหลวงของรัฐอามาโซนัสในบราซิล อยู่บริเวณจุดบรรจบกันของแม่น้ำเนโกรและแม่น้ำโซลิโมย เป็นจุดหมายปลายทางในการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เพราะที่นี่คือสวรรค์กลางป่าฝนที่ใหญ่ที่สุดในโลก อย่างอเมซอนนั่นเอง ในด้านการท่องเที่ยวก็เล่นเอาหลายคนส่ายหน้าอยู่เช่นกัน แม้ในเมืองจะสวยงาม แต่ที่นี่คือบราซิลค่ะทุกคน ดังนั้นการฉกชิงวิ่งราวและสารพัดวิธีที่จะงัดเงินจากกระเป๋านักท่องเที่ยวจึงเกิดขึ้นบ่อยมาก และด้วยสภาพป่าที่ล้อมรอบเมือง บางครั้งการหนีหรือไล่ตามคนร้ายคงไม่พอ อาจจะเอ๋เข้ากับสัตว์ป่าวายร้ายแห่งอเมซอนได้ โดยเฉพาะในน่านน้ำนี้เป็นแหล่งอาศัยของเหล่าปีศาจฟันแหลมคม อย่างปิรันยา อนาคอนดา รวมไปถึงสัตว์อื่นๆอีกหลายชนิด แต่ถ้าคิดจะไปให้ได้ ก็ต้องระมัดระวังตัวกันให้ดี จะได้เที่ยวได้อย่างสบายใจ ไมลูซู เมืองอันห่างไกลในทางใต้ของคีร์กิสถาน มีเหมืองยูเรเนียมชื่อว่าไมลูซู เคยเป็นสถานที่ที่มีการสกัดยูเรเนียมถึง 10,000 ตันสำหรับโครงการนิวเคลียร์ของสหภาพโซเวียต และสิ่งที่หลงเหลืออยู่ก็ยังคงทำร้ายผู้คนที่อาศัยอยู่ใกล้บริเวณนั้น แม้โครงการจะสิ้นสุดไปแล้วในปี 1968 แต่ด้วยสภาพพื้นที่ที่เกิดแผ่นดินไหวอยู่บ่อยครั้งทำให้ขยะนิวเคลียร์รวมไปถึงสารกัมมันตภาพรังสีตกค้างไหลลงสู่แม่น้ำ ไม่เพียงส่งผลต่อพื้นที่แถบนั้น แต่ได้ลามไปยังเมืองข้างเคียงอีกด้วย โดยเจ้าสารกัมมันตภาพรังสีนั้นเป็นสาเหตุของโรคมะเร็ง รวมถึงชะลอการเจริญเติบโต จนต้องมีการศึกษาวิจัยเพื่อฟื้นฟูสภาพแวดล้อมบริเวณนั้นจริงจัง ถึงขนาดทางธนาคารโลกเข้ามาช่วยสนับสนุนโครงการบรรเทาสาธารณภัยและ 10 ล้านบาทกันเลย กัวเตมาลา ถ้าคุณหลงใหลในอารยธรรมมายา กัวเตมาลาคือจุดหมายของการศึกษา และยังได้ชื่นชมธรรมชาติของป่าฝนเขตร้อน ดูแล้วน่าจะเป็นสถานที่ที่ไม่น่ามีอะไรใช่ไหมคะ แต่เชื่อหรือไม่ว่า ภายใต้ความสวยงามที่เรากำลังมโนอยู่นั้น มีอันตรายซ่อนอยู่ด้วย อย่างแรกเลยคือ ภัยธรรมชาติที่รวมเอาความบรรลัยทั้งหลายไว้ ทั้งแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด พายุเฮอริเคน ไปจนถึงน้ำท่วมและดินถล่ม หรือหากคุณคิดว่าแค่นี้มันเป็นเรื่องเบเบจิบจิบงั้นต้องลองเจอกับอาชญากรรมของที่นี่ค่ะ เพราะขึ้นชื่อลือชากันมาก และมีสารพัดรูปแบบ ไม่ว่าจะล้วงกระเป๋า วิ่งราว ไปจนถึงขโมยข้อมูลจากบัตร ATM ก็มี แม้จะฟังดูโหดจนขวัญผวา แต่ถ้าคุณรู้จักระวังตัวมากพอ บางทีการท่องเที่ยวที่นี่ก็อาจจะทำให้คุณประทับใจไปตลอดชีวิตก็ได้
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ